ตำนานสมเด็จโตกับแม่นาคพระโขนง เรื่องราวอันเป็นตำนานที่เล่าขานกันมายาวนาน แม่นาคพระโขนงหรือในหนังสือบางเล่มเรียกว่า แม่นาค เช่นเดียวกับวัดซึ่งเป็นชื่อต้นตำนานของแม่นาค คือวัดมหาบุตรบ้างเขียนและเรียกกันว่า วัดมหาบุตร อันเป็นวัดที่ฝังศพของแม่นาคที่เสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง ว่ากันว่าเหตุที่เรียกว่า วัดมหาบุตร เพราะเหตุมีคนมาตามหาบุตรแถววัดแห่งนี้จึงเรียกกันว่าวัดมหาบุตรทว่าหนังสือ ประวัติวัดทั่วราชอาณาจักรเล่มสอง พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ให้ข้อมูลประวัติตามเป็นมาของวัดมหาบุตรว่า วัดมหาบุตรสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยห้า สมัยอยุธยาตอนปลายโดยมีพระมหาบุตรปริญญาธรรมห้าประโยคอยู่วัดเลียบ วัดราชบูรณะ ได้มาเยี่ยมญาติโยมของท่านในคลองพระโขนงครั้นแล้วชาวบ้านได้นิมนต์ให้อยู่นำสร้างวัดขึ้น แล้วเรียกขานนามวัดว่า วัดมหาบุตร ตามนามของท่านผู้นำในการสร้างวัดวัดนี้มีฐานะเป็นวัดชนิดสำนักสงฆ์อยู่หลายปี จนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะหลายอย่างพร้อมนี้ก็ได้สร้างอุโบสถขึ้นด้วยและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เขตวิสุงคามสีมากว้างสองเส้นยาวสองเส้นเจ็ดวา วัดมหาบุตรประชาชนนิยมเรียกอีกนามหนึ่งว่า วัดแม่นาคพระโขนง ในฐานะที่วรรณกรรมเรื่องแม่นาคพระโขนง ซึ่งประชาชนรู้จักกันดีมีส่วนเกี่ยวพันกับวัดนี้ เหตุที่นางนาคมาเกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระพุทธาจารย์ เอ โตพรหมรังสีนั้นมหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกฏอา สอนโลหนันท์กล่าวไว้ในหนังสือประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ว่า ครั้งเมื่อนางนาคบ้านพระโขนงเขาตายทั้งกลมปีศาจของนางนาคกำเริบเขาลือกันต่อมาว่า ปีศาจนางนาคมาเป็นรูปคนช่วยผัววิทน้ำเข้านาได้ จนทำให้ชายผู้ผัวมีเมียใหม่ไม่ได้ปีศาจนางนาคเที่ยวรังควานหลอกหลอนจนคนเดินเรือคลองพระโขนงไม่ได้ ตั้งแต่เวลาเย็นตะวันรอนรอนลงไปต้องแลเห็นปีศาจนางนาคเดินห่มสีบ้างโหนตัวบนต้นโพต้นไทรบ้างพระสงฆ์ในวัดพระโขนงมันก็ล้อเล่นจนกลางคืนพระภิกษุสามเณรต้องนอนรวมกันถ้าปลีกไปนอนรูปเดียวเป็นต้องถูกปีศาจนางนาครบกวนจนเสียงเกรอกแกรกอื่นๆก็เหมาว่าเป็นปีศาจนางนาคไปหมด จนชั้นนักเลงเที่ยวกลางคืนก็ต้องหยุดเซาลงเพราะกลัวปีศาจนางนาคพวกหมอผีไปทำเป็นผู้วิเศษตั้งพิธีผูกมัดเรียกพูดมันมันก็เข้ามานั่งแลบลิ้นเหลือกตาเอาเจ้าหมอต้องเจ๊งมนมาหลายคนจนพวกแย่งชิง ลวงลักปลอมเป็นนางนาคหลอกลวงเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านกลัวนางนาคเลยมุดเข้ามุ้งขโมยเก็บเอาของไปสบายข้ามลงก็ต้องล้อมต้องนั่งกองกันยังรุ่งก็มี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านรู้เหตุปีศาจนางนาคกำเริบเหลือมือหมอท่านจึงลงไปค้างที่วัดมหาบุตรในคลองพระโขนงพอค่ำท่านก็ไปนั่งอยู่ปากหลุมแล้วท่านเรียกปีศาจนางนาคขึ้นมาสนทนากันฝ่ายปีศาจนางนาคก็ขึ้นมาพูดจาตกลงกันอย่างไรไม่ทราบลงผลท้ายที่สุดท่านได้เจาะเอากระดูกหน้าผากนางนาคที่เขาฝังไว้มาได้แล้วท่านนั่งขัดเกลาจนเป็นมันท่านนำขึ้นมาวัดระฆังท่านลงยันเป็นอักษรไว้ตลอดเจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอวไปไหนท่านก็เอาติดเอวไปด้วยปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบซ่าลองอ เมื่อสมเด็จพระพุทธโคจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญยังเป็นสามเณรอยู่ในกุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนางนาคได้ออกมารบกวนหม่อมราชวงศ์เนนหม่อมราชวงศ์เนนก็ร้องฟ้องสมเด็จว่าสีกามากวนเขาเจ้าข้าสีกามากวนเขาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านร้องว่านางนาคเอ๋ยอย่ารบกวนคุณเนนสีปีศาจนั้นก็สงบไปนานๆจึงออกมารบกวน ครั้งท่านชรามากแล้วท่านจึงปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากนางนาคประทานไว้กับหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันมอบหม่อมราชวงศ์เจริญให้ไปอยู่กับเจ้าพระ พุทธบาทปิลันด้วยนานนานนางนาคออกมาหยอกเย้าหม่อมราชวงศ์เจริญหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญต้องฟ้องหม่อมเจ้าพระพุทธบาทต้องทรงกริ้วนางนาคว่าเป็นผู้หญิงยิงเรืออย่ามารบกวนคุณเนนจะดูหนังสือหนังหาเสร็จกริ้วแล้วก็เงียบไป มหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกษาสอนโลหะนันท์กล่าวไว้ตอนท้ายเรื่องว่า เรื่องนี้สำหรับเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลังเล่าให้ฟัง ในส่วนของกระดูกหน้าผากแม่นาคนี้มหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกษาสอนโลนันได้กล่าวว่า กระดูกหน้าผากนางนาคพระโขนงนั้นตกอยู่กับเจ้าพระพุทธบาทปิลันซึ่งได้เลื่อนขึ้นเป็นพระธรรมเจดีย์ได้เป็นเสด็จอุปัชฌาย์ของผู้เรียบเรียงประวัติเรื่องนี้คือมหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกษา สอนโลหนันท์ผู้เขียน ภายหลังเลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ หม่อมเจ้าทัตไปครองวัดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระนคร จึงได้มอบปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากนางนาคพระโขนงให้กรรมสิทธิ์ไว้แก่พระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ เจ้าอาวาสวัดระฆังแต่ครั้งยังดำรงตำแหน่งพระพิมลธรรมนั้น ได้ยินแว่วๆว่าปั้นเหน่งนั้นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้ถวายและอื่นๆแล้ว ตรงท้ายข้อความนี้แหละที่บ่งว่ากระดูกหน้าผากนางห้า นาคนั้นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกูล ได้ถวายให้แก่ผู้อื่นไปแล้วมหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกษา สอนโลหนันท์ เรียบเรียง ประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ยังไม่ทราบว่ากระดูกหน้าผากนางนาคตกอยู่กับผู้ใด แต่ต่อมามีความเชื่อกันว่ากระดูกหน้าผากนางนาคนั้นได้ตกมาอยู่กับพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของเหล่าทหารเรือ โดยกล่าวว่ากันว่าพระองค์ทรงได้รับมอบมาจากพระครูประศาสนสิกขกิจ พริ้งอินทโชติ วัดบางปะกอกกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรเขียนบทความที่มาที่ไปของกระดูกหน้าผากนางนาคพระโขนงในนิตยสารพระเครื่องกรุงสยามฉบับที่ สามสิบแปด กล่าวถึงกระดูกหน้าผากนางนาคว่า หากประวัติในเรื่องที่บันทึกไว้เป็นเรื่องจริง เสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงน่าจะได้กะโหลกแม่นาคมาจากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ และคงได้มาในราวช่วงระหว่างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เพราะช่วงนั้นเสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงทำงานที่กรมทหารเรือและทรงเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนายเรือในบริเวณพระราชวังเดิมซึ่งมีที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดระฆังโฆสิตารามเท่าใดนักทหารเรือกับวัดระฆังมี ความผูกพันกันมากตลอดมาแม้แต่ที่ท่าเรือของวัดระฆังทุกวันนี้ก็ยังคงมีรูปปั้นจ่าทหารเรือสองนายยืนเฝ้ายามอยู่ที่ท่าน้ำนอกจากนี้ผู้เขียนยังเคยอ่านพบอีกว่านักเรียนนายเรือในสมัยนั้นบางนายสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ เป็นผู้ฝากให้เข้าเรียนนายเรืออันหนึ่งมีผู้เล่าว่า ปัจจุบันที่วัดระฆังโฆสิตารามก็ยังมีกระถางธูปโลหะขนาดใหญ่ปรากฏคำจารึกเกี่ยวกับงานพระราชทานเพลิงพระศพเสด็จในกรมหลวงชุมพรณท้องสนามหลวงเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อีกด้วย ด้วยเหตุที่ได้แสดงมาจึงน่าจะเชื่อได้ว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ คงจะมีความสัมพันธ์อันดีกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงมีความสนพระทัยในศาสตร์ลี้ลับเหล่านี้อยู่แล้ว สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ ก็อาจจะถวายแผ่นหน้าผากนางนาคให้กับกรมหลวงชุมพรก็เป็นได้ ทั้งนี้เป็นข้อสันนิษฐานไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด ในบทความดังกล่าวยังกล่าวถึงกระดูกหน้าผากแม่นาคเมื่อเสด็จในกรมหลวงชุมพรสิ้นพระชนม์แล้วว่าตกทอดไปอยู่ณที่ใด ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง ทางราชสกุลอาภากรได้ดำริที่จะสร้างเหรียญกรมหลวงชุมพรขึ้นมา เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายเหรียญไปซ่อมแซมบูรณะ วิหารน้อย อันเป็นสถานที่บรรจุพระอัฐิเสด็จในกรมหลวงชุมพร ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดราชบพิธรสถิตมหาสีมารามที่ชำรุดทรุดโทรมไปมาก ในการจัดสร้างได้มีการประชุมสมาชิกในราชสกุลกันหลายครั้ง เพื่อปรึกษาหารือรายละเอียดการออกแบบจัดสร้างและการจำหน่ายเหรียญ การประชุมส่วนใหญ่จะประชุมที่บ้านของหม่อมราชวงศ์ทิพากรวรวรรณ อาภากร ซึ่งเป็นธิดาของพลเรือเอกหม่อมเจ้าคันชิตพลอาภากรกับหม่อมเจ้าหญิงดวงทิพโชติแจ้งล่าอาภากร ระพีพัฒน์ในโอกาสที่ได้มีการพบปะพูดคุยกัน ไม่ทราบว่าคุยกันไปคุยกันมายังไงจึงได้เกิดมาคุยเรื่องกระดูกหน้าผากนางนาคพระโขนงเข้าทางหม่อมเจ้าหญิงดวงทิพโชติและหม่อมราชวงศ์ทิพากร คุณหญิงหน่อย ยืนยันว่ากระดูกหน้าผากนางนาคนี้ได้เคยเก็บอยู่ที่วังของท่านเป็นเวลานาน ต่อมาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร พระองค์ชายกลาง ได้มาขอเพื่อทำพิธีกรรมหรือพิธีบวงสรวงเมื่อคราวสร้างภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนง จากนั้นก็ไม่ได้รับกลับคืนมาอีก กระดูกหน้าผากนางนาคจึงไปตกอยู่ที่วังของพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิสัมพรอย่างแน่นอน แต่หนังสือที่ระลึกพระราชพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตรดมสไม้หันอากาศกดอีกทันทคาตณวิทยาลัยพณิชย์พระนครวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในข้อเขียนของวินัยถาวรประเสริฐกล่าวว่า เสด็จพ่อมีแผ่นกระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนงอยู่แผ่นหนึ่งกว้างสักนิ้วครึ่งยาวประมาณสี่นิ้วเสด็จพ่อเจาะรูทั้งสองข้างเอาเชือกผูกคาดเอวทุกครั้งเวลาเสด็จไปไหนมาไหนต่อมาขณะนั่งโต๊ะเสวยเช้าตรัสกับหม่อมว่าแม่นาคเขาไปเกิดแล้วจากนั้นเสด็จพ่อก็เก็บไม่คาดเอวอย่างเคยอีกต่อไป แผ่นกะโหลกแม่นาคนี้อยู่ที่นายเทียบอุทัยเวชคนเก่าคนแก่คนหนึ่งของวังนางเลิง แต่เส้นทางของกระดูกหน้าผากนางนาคยังมีข้อแปลกต่างไปอีก ดังปรากฏในนิตยสารกุลสตรีปีที่ ยี่สิบสี่ ฉบับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปักหลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กล่าวว่า ต่อมาหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันซึ่งได้เป็นหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์ทัตได้ประทานกระดูกหน้าผากนางนาคให้แก่หลวงพ่อพริ้งพระครูวิสุทธิศรีลาจารย์วัดบางปะกอก ภายหลังหลวงพ่อพริ้งก็มอบกระดูกนางนาคแด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กระดูกนางนาคจึงไปอยู่ในซ่องผีที่วังนางเลิงในเวลานี้เป็นโรงเรียนพณิชยการพระนครอยู่ที่วังนางเลิงไม่นานเท่าไหร่นางนาคก็มากราบทูลล่าคงจะหมดเวรหมดกรรม ไปเกิดใหม่แต่จะเกิดเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบและคำเพราะนางนาคอาจจะไปเกิดเป็นอมนุษย์ก็ได้ว่าอมนุษย์ก็ครอบคลุมกว้างมากตั้งแต่ผีปีศาจยักษ์มารนางไม้เทวดาเป็นต้น หากให้สันนิษฐานนางนาคน่าจะเกิดในระดับที่สูงกว่าผีขึ้นไปและกระดูกนางนาคชิ้นนั้นก็อันตรธานหายไปไม่พบเรื่องราวอีกเลยเรื่องราวนางนาคที่บางครั้งก็ดูจริงจังเกินกว่าเรื่องนิยายอย่างนี้ทำให้เกิดความคิดขึ้น กล่าวสำหรับการตามหาปั้นเหน่งแม่นาคคงกระพันแสงสุริยาพิธีกรผู้ดำเนินรายการบางอ้อทางโมเดิร์นไนน์ทีวีได้เปิดเผยถึงข้อมูลปั้นเหน่งแม่นาคว่าจากการสืบค้นหาร่องรอยของปั้นเหน่งแม่นาคนั้นมีหลายร่องรอย โดยเชื่อว่าบุคคลที่มีปั้นเหน่งอยู่ในมือนั้นมีอยู่สามสาย ซึ่งแต่ละสายล้วนมีความน่าเชื่อถือทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสายกำนันชูชาติ ซึ่งตอนนี้ปั้นเหน่งแม่นาคในมือกำนันชูชาติแห่งพิพิธภัณฑ์พระเครื่องได้ถูกเปลี่ยนไปสู่คุณเทพกำแหงส่วนสายที่สองกล่าวว่าอยู่กับพระองค์เจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร องค์ชายกลาง ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วและสายที่สามว่าอยู่กับชาวบ้านในละแวกวัดบางปะกอก อาจารย์เพิ่มศักดิ์วัลยางกูลผู้รวบรวมเรื่องปั้นเหน่งแม่นาคในวังนางเลิ้งกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าจากการศึกษาข้อมูลทำให้เชื่อว่าปั้นเหน่งแม่นาคมีอยู่จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่กับ ทายาทผู้รับมรดกของเสด็จในกรมหลวงชุมพร ล่าสุดคุณเทพกำแพงเซียนพระชื่อดังได้นำปั้นเหน่งที่เชื่อกันว่าเป็นปั้นเหน่งแม่นาคที่ยอมทุ่มเงินเป็นล้านล้านมาให้ชมในรายการบางอ้อพร้อมกับกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระดูกผีหรือเครื่องรางธรรมดาแต่เป็นหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ซึ่งเชื่อมโยงว่าแม่นาคพระโขนงมีอยู่จริงและหลังจากที่ได้ปั้นเหน่งนี้มาก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ในบ้านวันแรกที่นำเข้าบ้านจู่ๆไฟก็ดับโดยไม่มีสาเหตุ บางครั้งก็มีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นน้ำอบไทยตลบอบอวนในบ้านด้วย กล่าวสำหรับเรื่องราวของนางนาคเป็นเรื่องราวที่เล่าขานมาแต่อดีตถึงปัจจุบันถูกนำไปสร้างเป็นบทละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนงซึ่งหมากพญาหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ประพันธ์ให้คณะละครร้องปรีดาลัยแสดงเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ต่อมาภายหลังมีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครเวที อย่างไรก็ตามจากการค้นคว้าและศึกษาเอกสารร่วมสมัยเกี่ยวกับเรื่องราวแม่นาคของอเนกนาวิกมูลพบว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงของลูกสาวคหบดีผู้หนึ่งตายลงขณะยังตั้งท้องและครอบครัวของฝ่ายหญิงก็เกรงว่าจะมีคนมาขุดสมบัติของครอบครัวตนจึงให้เด็กๆในบ้านแสร้งทำเป็นผีหลอกผู้คนที่ผ่านไปมาด้วยการ ขว้างหินใส่เรือผู้ที่สัญจรไปมาในเวลากลางคืนบ้างหรือทำวิธีต่างๆนานาเพื่อให้คนเชื่อว่าผีของลูกสาวตนเฮี้ยนแต่ไม่พบหลักฐานว่าหญิงสาวผู้นั้นชื่อนาคหรือไม่ แต่เรื่องราวของแม่นาคก็ปรากฏเป็นความเชื่อทางสังคมและตราบมาจนถึงปัจจุบันนี้แม้แต่ชื่อสี่แยกมหานาคเขตดุสิตในปัจจุบันก็เชื่อว่ามีชื่อมาจากที่แม่นาคอาละวาดขยายตัวให้ใหญ่หรือแม้กระทั่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชยังเคยเขียนบันทึกไว้ว่าเมื่อสมัยเด็กๆท่านเคยเห็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าแม่นาคบนชื่อเพดานวัดมหาบุตรด้วยซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกรื้อถอนไปแล้ว ในนิตยสารกุลสตรียังมีกล่าวว่าขุนชาญคดี ปั่น กำนันตำบลพระโขนงสมัยนั้นได้เล่าถวายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศว่า นางนาคเป็นบุตรสาวของขุนศรีนายอำเภอบ้านนางนาคเบนอยู่ปากคลองพระโขนงฝั่งตะวันตกข้างวัดมหาบุตร แต่หลักฐานที่กสรกุหลาบบรรณาธิการหนังสือ สยามประเภท ตอบข้อข้องใจของคนอ่านลงในหนังสือเล่มที่สามวันเสาร์ที่วันที่สิบมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ว่า จะเป็นวันเดือนปีใดจำไม่ได้เป็นคำพระศรีสมโพธิบุตรวัดสุวรรณล่าถวายสมเด็จอุปัชฌาย์ในรัชกาล ที่สามกรุงเทพมหานครอำแดงนาคบุตรขุนศรีนายอำเภอบ้านอยู่ปากคลองพระโขนงเป็นภรรยานายชุ่มตัวโขนทศกัณฐ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพิทักษ์มนตรีอำแดงนาคมีบุตรถึงอนิจกรรมนายชุ่มทศกัณฐ์สามีนำศพอำแดงนาคภรรยาไปฝังที่ป่าช้าวัดมหาบุตร ศพอำแดงนาคฝังไว้ที่นั่นไม่มีปีศาจหลอกผู้ใดเป็นแต่พระศรีสมโพธิเจ้าของวัดมหาบุตรเล่าถวายพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสว่านายชุ่มทศกัณฐ์เป็นคนมั่งมีบุตรนายชุ่มมีชายหญิงหลายคนแต่ล้วนยังไม่มีสามีภรรยาทั้งสิ้นบุตรนายชุ่มห่วงทรัพย์สมบัติของบิดาเกรงว่าบิดาจะมีภรรยาใหม่พวกลูกชายจึงทำอุบายให้คนไปขว้างปาชาวเรือตามลำคลองริมป่าช้าที่ฝังศพอำแดงนาคมารดากระทำกิริยาเป็นผีดุร้ายหลอกคนจนถึงช่วย นายชุ่มถีบรหัสน้ำเข้านาแลวิทย์นำกู้เรือของนายชุ่มที่ล่มก็ได้บุตรชายแต่งกายเป็นหญิงให้คล้ายอำแดงนาคภรรยาทำกิริยาเป็นผีดุร้ายให้คนกลัวทั่วทั้งลำคอลอองอ พระโขนงบุตรนายชุ่มทศกัณฐ์หลายคนได้เล่าถวายเสด็จอุปัชฌาย์ตนได้ทำมายาเป็นปีศาจอำแดงนาคมารดาหลอกชาวบ้านจริงดั่งพระศรีสมโพธิกราบทูลเสด็จอุปัชฌาย์ทุกประการ ดูเหมือนเรื่องราวของแม่นาคจะมีหลายที่มาและสรุปไม่ได้ว่าความเป็นมาของข้อมูลไหนแน่ชัดแต่แม่ และมีความเกี่ยวพันกับสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี แต่เฉพาะตอนปราบแม่นาคที่ออกอาละวาดจนผู้คนหวาดกลัวสุดท้ายสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ได้กำราบแล้วเจาะเอากระดูกหน้าผากมา